เรื่องจริงผ่านจอ
อันตรายจากภัยใกล้ตัวหรือภัยที่คาดไม่ถึงนะคะที่ทางรายการของเราพยายามนำเสนอมาโดยตลอดเพื่อให้คุณผู้ชมรับรู้และหาทางป้องกันจะได้ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนั้นค่ะและในค่ำคืนนี้ค่ะจะก็มีเรื่องจริงที่อยากจะนำมาเตือนคุณผู้ชมเหมือนอย่างเช่นเคยแต่จะเป็นภัยในรูปแบบใดนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยสติกเกอร์ก้านกล้วย ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราคงจะเคยเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามเว็บไซต์ต่างๆเกี่ยวกับพฤติกรรมการจี้ชิงทรัพย์จากผู้ที่กำลังกดเงินที่ตู้ ATM คนร้ายมักจะลงมืออย่างอุกอาจใช้ความรุนแรงลงมือทำร้ายร่างกายเหยื่อโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย หรือแม้กระทั่งใช้อาวุธข่มขู่เจรจาจนเหยื่อต้องยอมให้เงินไปแต่โดยดี ตำรวจภูธรภาค 4 จับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้ในคดีลักทรัพย์และใช้บัตร ATM ของผู้อื่น มีผู้เสียหายหลายรายเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งหนึ่งในผู้เสียหายคือนางวารีศรีวันแก้วชาวอำเภอศรีชื่นชมจังหวัดมหาสารคามได้มาชี้ตัวผู้ต้องหาในการจับกุมในครั้งนี้ด้วย การลงมือของผู้ต้องหารายนี้ต่างจากที่เคยเป็นข่าวมาเธอไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้แม้กระทั่งอาวุธในการก่อเหตุเธอใช้เพียงกลลวงบางอย่างเป็นอย่างไรไปชมกันครับ คนร้ายยืนดักรอเหยื่อที่หน้าตู้ ATM อยู่นานจนกระทั่งมีเหยื่อเดินเข้ามากดเงินเธอจึงรีบเดินเข้าไปประกบเหยื่อทันทีคนร้ายทำท่าทีเดินเข้ามาทำธุรกรรมตามปกติคนร้ายมีท่าทางลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาเธอยืนทำธุรกรรมทางการเงินอยู่นาน รอจนเหยื่อทำธุระเสร็จ พอเห็นว่าเหยื่อเดินออกมาแล้ว เธอรีบเดินเข้าไปพูดคุยกับเหยื่อทันที คนร้ายทำท่าทีมาตีสนิทกับเหยื่อทั้งคู่ยืนคุยกันอยู่สักพัก แล้วคนร้ายก็มีท่าทางเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตู้ ATM ทันใดนั้นอยู่ๆเหยื่อก็หยิบบัตร ATM ออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้กับคนร้ายไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
บัดบัญชีออกมาแล้วก็เลยมาเบิ่งบ่เขาก็บ่เห็นหุงคัก ผู้นั้นเพิ่นมาแต่ไสผู้เราก็สิมาอยู่ทางหลังเนี่ยก็เลยว่ามาหนูเบิ่งให้ ก็เลยไปบัญชีไปเบิ่งมันเลยมี อยู่ 80,000 กว่า
หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเธอกำลังจะกดเงินจากตู้ ATM แต่ด้วยสายตาที่มองไม่ค่อยจะเห็นจึงกดผิดผิดถูกถูกอยู่ๆก็มีคนร้ายเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเธอจะช่วยไหม เหยื่อเห็นว่าคนร้ายมีน้ำใจเธอจึงยื่นบัตร ATM ให้คนร้ายกดเงินให้ในขณะที่เหยื่อเผลอคนร้ายก็แอบเอาบัตรที่เตรียมมาสลับกับบัตรของเหยื่อแล้วยื่นคืนให้ผู้เสียหายรายนี้เห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเธอจึงเก็บบัตรที่ถูกเปลี่ยนเข้ากระเป๋าไปโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเธอได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปเสียแล้ว
เขาเลยกดให้45,000นอกนั้นก็เอาไปหมดเลย
เขาได้บอกรหัสเขาบ่ครับ
เขาเป็นคนกดแต่ว่าเขาจื่อเอาตอนเขาเนี่ยเขาบ่ได้บังบ่
อืมถ้าจอดเมืองมันก็
แต่ว่าบัตรสอดบัตรนี่แม่นเขาสอดให้ตอนนั้นตอนมันจะสิเบิ่ง รหัสนำเฮาเด้อ
อืม
คนร้ายรายนี้จะออกตระเวนก่อเหตุตามสถานที่ต่างๆทางภาคอีสานโดยจะเลือกลงมือกับผู้สูงอายุ เพราะคนที่มีอายุส่วนมากสายตาจะไม่ค่อยดีและก็ทำให้ง่ายต่อการลงมือด้วย
หอนในกรณี คนไปตีสนิทแล้วก็เปลี่ยนบัตร ATM ไปกดเงินนะครับ ว่าหากท่าน รีบร้อนนะครับจะกดบัตร ATM แล้วมีคนไปประกบแล้วก็ กดไม่ถูกหรือว่าปล่อยให้ เด็กหรือว่าคนชราไปกด ATM นะครับเป็นญาติพี่น้องเราก็ต้องโปรดระมัดระวังอาจจะถูกคนตีสนิทแล้วก็แลกเปลี่ยนบัตร แล้วเอาไปกด เงินจนหมดบัญชีก็ได้นะครับ
หากคุณผู้ชมได้รับชมเรื่องจริงเตือนภัยของเราแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างได้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับคนในสังคม ส่วนทางรายการของเราก็จะพยายามหาทางเลือกทางเลี่ยงและทางรอดมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม จะได้ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนั้นค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ